ยอดผู้ป่วยมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ให้ระมัดระวังเฝ้าระวังคัดกรอง เข้มข้นช่วงสงกรานต์นี้ สวัสดีครับพี่น้องอสมอสสที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมอชาติ จะมาเล่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้พี่น้องอสสอสมทั่วประเทศฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับยอดผู้ป่วย เก้าสิบหก รายนะครับ ผู้ป่วยรายใหม่นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแนวโน้มนะครับของการพบผู้ติดเชื้อนะครับ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ เจ็ดสิบแปด ราย จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ เก้า ราย และก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับ เก้า ราย รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นติดเชื้อในประเทศนะครับ ถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย นะครับ หายป่วยแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้นะครับ หนึ่งร้อยหก ราย ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ราย วันนี้นะครับไม่มีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มนะครับ ยังคงมีผู้ที่เสียชีวิตสะสม เก้าสิบห้า ราย นะครับ ผู้ป่วยรายใหม่นะครับ เก้าสิบหก รายมาจากไหนบ้าง เป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศ แปดสิบเจ็ด รายนะครับ ผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ เจ็ดสิบแปด รายนะครับ จากจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับ กรุงเทพมหานคร สามสิบสี่ ราย สมุทรสาคร เก้า ราย ชลบุรี เจ็ด ราย สุราษฎร์ธานี หก ราย สมุทรปราการ ห้า ราย สุพรรณบุรี ห้า ราย นครปฐม สาม ราย ขอนแก่น สอง ราย นนทบุรี สอง ราย ปทุมธานี สอง ราย นราธิวาส หนึ่ง ราย พระนครศรีอยุธยา หนึ่ง ราย อุดรธานี หนึ่ง ราย และจากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ เก้า ราย พบจากสมุทรสาคร สี่ ราย สมุทรปราการ สี่ ราย และกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย มาจากต่างประเทศ เก้า รายนะครับ ผ่านการคัดกรองและเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ทุกประเภทเลยนะครับ จากประเทศดังต่อไปนี้นะครับ ยูเครน หนึ่ง ราย รัสเซีย สอง ราย อินเดีย สอง ราย ญี่ปุ่น หนึ่ง ราย สวีเดน หนึ่ง ราย มาเลเซีย หนึ่ง ราย และกาตาร์ หนึ่ง ราย นะครับ ต้องนำเรียนพี่น้องอสส อสม นะครับ สรุปการฉีดวัคซีนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สอง เมษายนนะครับ ฉีดไปแล้ว สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง โดสนะครับ ซึ่งเป็นเข็มที่หนึ่ง หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบหก ราย และเข็มที่สอง สี่หมื่นสองพันสองร้อยสิบหก ราย นะครับโดยกลุ่มเป้าหมายที่ฉีดในช่วงแรกนะครับที่มีวัคซีนจำกัดนะครับได้แก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข และอสม เจ้าหน้าที่อื่นๆที่มีโอกาสพบและสัมผัสผู้ป่วยผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป บุคคลที่มีโรคประจำตัวและประชาชนในพื้นที่เสี่ยง สิบสาม จังหวัดนะครับ หมอชาติก็จะสอบถามพี่น้องอสสพี่น้องอสมนะครับเห็นหลายจังหวัดฉีดแล้วผมก็คิดว่าพี่น้องอสสอสมบางท่านก็จะได้รับการฉีดวัคซีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับก็รอก่อนนะครับให้รอให้วัคซีน แปดแสน โดสมากระจายไปทั่วทุกจังหวัดก็จะ ได้รับการฉีดกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับ พี่น้องอสสพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดอยากแชร์ นะครับรายละเอียดต่างๆก็ให้เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ